สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะพี่น้อง FC ทางช่อง แม่ครัว สวัสดีคุณพ่อคุณแม่ พี่ป้าน้าอา FC แฟนคลับ แม่ครัวสุผู้สุคนเนาะค่ะพี่น้องเนาะ <coughs> เอา มื้อนี้มาพบพ้อกันตอนสายๆ วันจันทร์ที่ 8 เนาะ มาพบเจอกันตอนสายๆ วันจันทร์ที่ 8 เดือนธันวาคม พ.ศ. 2568 หลายคนใจจดใจจ่อต่อว่าแม่ครัวกะพ้องกัน ว่าจั่งใด ปานนั้นว่าสิลง FC เฉลิมให้เฮาว่าซั่น บัดมื้อใดคล้องมิดคล้องมิด พองผู้โทรมา พองผู้ไลน์หา <laughs> โอ้ย แม่ครัวกะว่าสิลงมื้อใดกะ คลิปสัมภาษณ์มาคั่นรายการเนาะ คลิปสัมภาษณ์เพิ่นมาคั่นรายการ แม่ครัวก็เลยบ่ได้ลง มื้อนี้ได้โอกาสดีหน้าที่ทอง แม่ครัวจะลงหน่วยล่างของ FC เฉลิม แล้วก็เด่นล่างของ FC เฉลิมมาคือเก่าเด้อค่ะพี่น้องเด้อ ของ FC เฉลิม ผู้ติดตามหลักหน่วยของ FC เฉลิม เอา ตามกันต่อ ว่ากันไปตามเรื่องตามราวนะ เพิ่นส่งมาให้แล้ว แม่ครัวแต่ว่าบ่มีโอกาสลงเนาะ เอา มื้อนี้ได้โอกาสดีหน้าที่ทอง ไปเบิ่งตัวเลขแนวทางของ FC เฉลิม เดี๋ยวเบิ่งก่อนสิไปเบิ่ง FC เฉลิม แม่ครัวสิพาไปเบิ่งของผู้ใดแน่ที่ยังบ่ทันได้ลงเนาะพี่น้องเนาะ ไปเบิ่งตัวเลขพร้อมๆ กันค่ะ มื้อนี้เป็นลมๆ นี่บ่พี่น้อง เป็นลมๆ เป็นอากาศคือยังส่งหนาวสิมานี่ล่ะ แม่เพชรบูรณ์ จับ 21 ออก 22 เน้นล่าง เพิ่นว่าซั่น โอ้ แม่นความเล่า อ่ะ รอเด้อพี่น้องเด้อ ถ้ามาเดี๋ยวแม่ครัวสิลงให้ เซียนบ้านนอก โอ้ มา 100% เลขติดบนล่างจับกันคือเข้าบนล่างเลย 52 25 เลขในตารางกะ 52 หน่วยล่าง หน่วยล่างก็ 2 จับคู่ก็เข้า 252 ล่างเอาไปขึ้นบน พ่อสารคาม เลขเด่นพี่น้อง 4 5 6 โอ้ เข้า 5 อยู่ดีบางหันเนาะพี่น้องเนาะ พี่กรณ์ กทม. เข้าบนล่างพี่น้อง วิ่งบนล่าง 2 กับ 0 จับ 25 เข้าบน 22 เข้าล่าง รอเบิ่งเด้อพี่น้องเด้อ คันแม่ครัวได้มาแล้วแม่ครัวสิฟ้าวเอามาสู่เบิ่ง คือจั่งพ่อดาบเซียนระยองนี่กะ เอา ท่านเพิ่นโทรมาหรือว่าตอนใดเพิ่นพร้อม พ่อดาบสิโทรมาหาแม่ครัวล่ะกะ แม่ครัวก็สิฟ้าวเอามาสู่เบิ่งเนาะ แต่ละอาจารย์ยังหลายท่านที่บ่ทันได้ลงเนาะค่ะพี่น้องเนาะ ยังหลายท่าน ใจเย็นๆ เด้อพี่น้อง ที่เดินดีๆ หลายท่านนี่เดินดีๆ นี่แม่ครัวก็ยังบ่ทันได้ลง เอา คลิปนี้มาลงมาเบิ่งบาดนี้ FC เฉลิม อยู่ไสล่ะ เดี๋ยวก่อนเด้อพี่น้อง แม่ครัวหาก่อน อยู่ไสน้อ โอ้ แม่กุมภาวานี่มื้อใดมาน้อ เลขเพิ่นเข้า 22 ได้ชุดเต็มบนล่าง เอ้า อยู่ไสน้อบาดนี้ FC เฉลิม อันนี้ 8 คือ 3 เนาะ บาดนี้เนาะ อ่ะ ได้ละพี่น้อง เพิ่นตัวหนังสือเพิ่นก็ตัวน้อยหน่อยเบิ่งแหน่ แม่ครัวก็เบิ่งยากแล้วเนาะ ขนาดใส่แว่นตายังเบิ่งยากอยู่ <laughs> สายล่างเด้อพี่น้อง ห้ามพลาดเด้อ สายล่างเด้อ สายล่างห้ามพลาด ว่าแล้วแม่ครัวว่าจั่งใดก็มาล้านเปอร์เซ็นต์ เพราะว่าของเพิ่นถ้าได้หลุดแล้วนี่ต้องเข้า มาล้านเปอร์เซ็นต์ของ FC เฉลิม แม่ครัวได้เว้าอยู่เด้ แต่ว่าเฮาจับ 22 บ่ได้จับให้เพิ่น แต่ว่าหลายคนหมาน หลายคนหมานนำ FC เฉลิมอยู่เด้ เนาะ ตัวเด่น ตัวเด่นพันไปเข้าบนเนาะ ตัวเด่นบ่เข้า แต่ว่าตัวหน่วยเข้า หน่วยล่างเข้าที่ 22 ของ FC เฉลิมเด้อพี่น้องเด้อ หลายคนก็ถ่า หลายคนก็รอ ว่าสิลงให้มื้อใดกะล่าช้า เพราะว่าคลิปสัมภาษณ์มาคั่นรายการ สำหรับผู้รออัน โอ้ตาย ขอโทษขออภัยค่ะพี่น้อง สำหรับผู้รอเซียนอีสานใต้เด้อพี่น้องเด้อ เพิ่นสิแจ้งมาอีกครั้งหนึ่งว่า เพิ่นสิมาจับคู่ให้เฮามื้อใด สำหรับเซียนอีสานใต้เด้อ เพิ่นสิมาจับคู่ให้ประมาณ 11 หรือ 12 เพิ่นสิแจ้งมาอีกครั้งหนึ่ง เดี๋ยวถ้าเพิ่นแจ้งมาแม่ครัวก็สิแจ้งต่อไป แจ้งให้พี่น้อง FC ได้ยินนำกันเนาะ ว่าผู้ใดเป็นแฟนคลับของเซียนอีสานใต้ก็รอเบิ่งนำกันเด้อพี่น้องเด้อ เด่นบน ตัวนี้หลุดสองงวดซ้อนแล้วดิ คิดว่าต้องสิเข้าอยู่ดอกนี่ 018 ตัวนี้เนี่ยมา 10 มาหน่วยได้เด้ แต่ว่าส่วนมากกะสิมาเป็นการประกบคู่กับตัวนี้บ่ 87 เพราะว่าตัวนี้เป็นหลักหน่วย ตัวนี้เป็นหน่วยอยู่แล้ว ถ้ามาต้องเป็นหลัก 10 เพราะว่าตัวนี้เป็นหน่วย ตัวนี้ถ้ามาก็คือเป็นหลัก 10 นี่เด้พี่น้อง เนี่ย 8 ก็คือ 87 6 ก็คือ 61 5 ก็คือ 58 ถ้ามาก็คือเป็นหลัก 10 เอาง่ายๆโลดตัวนี้ คันหลักหน่วยเดินเนาะพี่น้องเนาะ หลักหน่วย ผู้ใดเป็นแฟนคลับของ FC เฉลิมเด้อ ตามกันต่อเด้อพี่น้องเด้อ หน่วยล่าง อันนี้ถ้าบ่ชนกันคือว่าเป็นหลัก 10 เด้อพี่น้องเด้อ ถือว่าเป็นหลัก 10 แต่เพิ่นก็ลงมาควบคู่กัน อ่ะ แฟนคลับผู้ถ่าหลักหน่วยของ FC เฉลิมเด้อพี่น้องเด้อ เนี่ย สถิติ หน่วยล่างของ FC เฉลิม เข้ามายาวมาเหยียดอยู่ดิพี่น้องพู้นน่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20 21 20 งวด หลุดไป 4 งวด สำหรับหน่วยล่าง 20 งวด หลุด 4 งวด พี่น้อง เอาแคปหน้าจอกันไว้ พิจารณากันเบิ่งสำหรับตัวเลขแนวทางของหน่วยล่าง FC เฉลิม แม่ครัวก็ขอขอบบุญขอบคุณ FC เฉลิม เธอส่งตัวเลขแนวทางเข้าช่องแม่ครัว อ่ะ ขอให้ท่านสุขภาพแข็งแรง เดินทางไปไสไกลๆ ก็ขอให้ปลอดภัยเด้อ FC เฉลิม ขอให้ท่านประสบความสำเร็จในชีวิต ไม่ว่าจะทำสิ่งใดก็ขอให้สมหวังเนาะค่ะพี่น้องเนาะ เอาที่ท่านแจกบุญมาหาพี่น้องเฮาก็ถือว่าท่านทำบุญอย่างหนึ่ง เอาพ้อกันคลิปหน้าเนาะค่ะพี่น้องเนาะ คลิปนี้ให้แคปหน้าจอกันไว้เด้อ หลัก 10 018 หลักหน่วย 6 กับ 2 เอาแคปหน้าจอกันไว้พิจารณากันเบิ่งสำหรับตัวเลขแนวทางของ FC เฉลิม พ้อกันคลิปหน้าเนาะค่ะ คันมักชอบคลิปนี้ก็กดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งกดหัวใจ พ้อกันคลิปหน้า สวัสดีค่ะ